อดีตพระเอกช่องเจ็ดแอบไปมีลูก บอสโตนนท์ถูกชาวเน็ตจับตาซุ่มมีลูก ตอบชัดน้องมารีลินเป็นลูกจริงไหม พระเอกที่โดนกระแสวิจารณ์เรื่องฝีมือการแสดงมาตลอด บอสโตนนท์วงบุญ อีกหนุ่มที่อดีตเคยครองเป็นพระเอกละครเย็นช่องเจ็ดมานาน แต่ก็ไม่ดังสักที แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ทุกคนรู้จักกันดี หลังจากที่ผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระ บอสโตนนท์วงบุญ เจ้าของรอยยิ้มที่ทำสาวๆใจละลาย เรียกว่ารับหมดทุกงานแสดง ขอยืนยันว่าหล่อขึ้นปังขึ้นแน่นอน หลังจากที่ได้เลิกลากับแฟนสาวไป ซึ่งสาเหตุของการเลิกรานั้นเป็นเพราะบอสอาจจะดูแลอีกฝ่ายได้ไม่ดี เพราะเหตุนี้เลยทำให้เจ้าตัวยังไม่พร้อมจะมีความรักครั้งใหม่เป็นข่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บอสโตนนท์ถูกชาวเน็ตจับผิดว่าเด็กที่โผล่ในอินสตาแกรมของบอสนั้นเป็นใคร โดยมีแคปชั่นเป็น แฮชแท็ก แฮชแท็ก มาริน แฮชแท็ก มารีลินหลังจากที่บอสโพสต์รูปเด็กไป ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับบอสมากมาย งานนี้เด็กคนนี้จะใช่ลูกบอสไหม ต้องมาดูบอสตอบ อยู่ๆนักแสดงหนุ่มบอสโตนนท์ก็ถูกจับตาเรื่องซุกลูก เพราะดูเหมือนว่าช่วงนี้เจ้าตัวจะชอบโพสต์ภาพอุ้มเด็กลงในอินสตาแกรมบ่อยๆ ล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าเด็กที่เห็นไม่ใช่ลูกแต่อย่างใด ที่บังเอิญมีตาที่ดูคล้ายตนมาก ทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าคิดเป็นลูกของตน จากประเด็นในออนไลน์สำหรับพระเอกหนุ่มบอสโตนนท์วงบุญยังเข้าออกโรงพยาบาล เข้าเยี่ยมเด็กน้อยอยู่บ่อยครั้ง ขณะแรกเกิดทำให้เกิดกระแสเมาว่าแอบซุกลูก เลยไปแอบส่องอินสตาแกรมพบว่าเจ้าตัวเคยตอบคอมเมนต์ความสัมพันธ์กับน้องมาริน มาลีลิน เป็นการยืนยันว่าเป็นหลาน ทำให้ทราบว่าน้องมารินไม่ใช่ลูกบอสโตนนท์แต่อย่างใด ดูแล้วเพียงแค่เห่อหลานเป็นธรรมดาจึงมีการลงรูปน้องมารีลินบ่อยๆ ซึ่งปัจจุบันน้องมารีลินสองขวบแล้ว และเกิดคำถามกลับไปว่าเมื่อไรจะมีเป็นของตัวเองบ้าง บอสโตนนท์ยื่นอกแมนๆไปแล้วหลังจากชาวเน็ตจับสังเกตน้องมารีลินเป็นหลานเท่านั้น พอดีที่บ้านมีสมาชิกใหม่ ยันไม่ใช่ลูกของตัวเอง แต่เป็นหลานลูกของพี่ชาย ซึ่งพอดีตนกับน้องอาจจะมีดวงตาค่อนข้างเหมือนกัน เลยทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นลูก และน้องเป็นผู้หญิง และเป็นหลานคนแรกของครอบครัว คนแรกยิ่งทำให้เห่อหนัก น้องเป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นในครอบครัวทำให้อบอุ่นขึ้น ขอขอบคุณด้วยที่ติดตามความเคลื่อนไหวของตัวเองกับเรื่องที่เกิดขึ้น